สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับที่สวนพลอยปภัสนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมพืชกระท่อมนะครับ ซึ่งก็ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เราก็จะเอากิ่งมาชำดูนะครับ เป็นการชำแบบสองแบบนะครับ ก็คือชำในทรายนะครับ แล้วก็ ชำใน น้ำนะครับ โดยใช้วิธีการควบแน่นนะครับ นี่ครับเรามาดูตัวแรกนี่ก็คือชำในทรายนะครับ ทรายเราก็เอาใส่ ถ้วยไว้นะครับ ก็ให้มีความชื้นนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องเจาะถ้วยนะครับ แล้วก็ใช้ กิ่งของต้นพันธุ์กระท่อมนะครับ ตัด นะครับ ตัดก็คือตัดตรงข้อนะครับ แล้วก็แช่นะแช่น้ำยาเร่งรากไว้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาปักนะครับ นะครับมาปักลงไปในทรายนะครับ แล้วก็ใช้ถุงนะครับ แล้วก็ยางมัดไว้นะครับ เพื่อใช้ควบแน่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้สิบกว่าวันแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ประมาณสิบวันครับนั่นนะครับ มันจะมี ออกแดงๆออกมา นี่เป็นกระท่อมก้านแดงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีแขนงออกมา แดงๆนะครับ ที่ตรงข้อออกมาแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของการชำกับทรายนะครับ ทีนี้เรามาดูชำกับน้ำมั่งนะครับ ชำกับน้ำตัวนี้นี่เราก็ใช้กิ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แช่ น้ำยาเร่งราก เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดตรงข้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำ น้ำที่ใช้เนี่ยผมใช้น้ำหมักใบหูกวางนะครับ แล้วก็ใช้การควบแน่นก็คือว่าใช้ถุงคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ ตรงปากขวดเราก็ใช้สำลีอัดไว้นิดนึงนะครับนะครับ ตอนนี้ก็สิบวัน สิบวันเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายอดเนี่ยผมไม่ได้เอาออกนะครับ เหมือนว่าไอ้กิ่งแขนงเนี่ยไม่ได้เอาออก แล้วตอนนี้ก็ รู้สึกว่ายังสดดีนะครับ แล้วก็ ต่อยอดได้ดีด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า มันยังไม่ออกรากนะครับ มาดูกันว่าสองอย่างที่เราทำเนี่ยอันไหนจะมีพัฒนาการที่ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับแค่นี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ